<coughs> ก็สวัสดีนะครับทุกคนก็หลังจากที่ผมเนี่ยเล่นแต่เกม FiveM อัดเพลงบ้างนู่นนี่นั่น ตอนเนี้ยผมคิดว่าแบบอยากลองแบบมาอัดคลิป Roblox ดูแบบว่า มันจะเป็นยังไง แต่คือผมจะบอกว่า ผมเนี่ยเสียเงินกับ Roblox เนี่ยไปหลายบาทมากนะครับ เราเสียตัว unique เนี่ยแบบไปเยอะมาก แต่วันเนี้ยผมจะลองมาสุ่ม unique อีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมเสีย ไปประมาณ 300-400 โลแล้วยังไม่ได้ unique ใหม่เลยได้มาแค่ 2 ตัวนะครับตอนนี้ตัวละครผมเพิ่งมาเล่นยังไม่ถึง 1 เดือนนะครับ เล่นประมาณ 10-15 วัน ตัวละครผมมีประมาณนี้ครับผม แค่นี้เลย อยากลองแบบมาเบียว Roblox บ้างอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อะไรเนี่ยอันดับเลยเนี่ย อันดับที่ 11 โอ้โห ตึงไปพี่ <coughs> มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า100 โลเนี่ยเราจะได้ unique ไหม เดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกเลยซิด ปะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ไม่อยากไปต่อเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอแดบนี่มาบ่อยนะ ตัวต่อไป โอ้ย รู้สึกเจ็บๆยังไงไม่รู้อะ โอ้ย เหมือนหน้าเริ่มซีด ไอ้เหี้ยไอแดบนี่มาบ่อยเนาะ ไอ้เหี้ย God Speed แม่งเอาไงต่อดีวะแบบ ไม่อยากไปต่อเลยวะ แต่เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเซิร์ฟบ้าง เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟอื่นเรื่อยๆเขาว่าไปเซิร์ฟอื่นเรื่อยๆเนี่ยคือเหมือนมันจะดีมั้ง เฮ้ยแม่งหน้าซีดเลยเจอช็อตเมื่อกี้ไป เหมือนเอาเงินมาทิ้งอะ ผมบอกเลยนะว่าแบบการ reroll แต่ละครั้งเนี่ยแม่งแพงมากเลยนะเว้ย reroll หนึ่งอันเนี่ยแม่งอย่างแพงอะ โอ้ยหน้าซีดเลยว่ะเมื่อกี้ งอมว่ะ God Speed นี่ควรไปต่อดีไหมคือแบบ ผมว่าโอกาส1 ใน 100เนี่ยแม่งยากจัดเลยเนี่ยกว่าจะได้อะ แม่งเอ้ยโคตรเซ็งอะ ตอนนี้ผมเริ่มหน้าซีดละเริ่มแบบไปไม่เป็นละอันนี้ โอ้ย งอมว่ะ โอ้ย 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 ไอ้เหี้ยแม่ง จะตาย รู้สึกแบบหน้ามืดๆนะครับตอนนี้ ไปต่อไม่เป็นเลย แต่เรามัน มาถึงขั้นนี้ละ เราต้องไปต่อครับทุกคน โอ้ย ไปต่อเซิร์ฟอื่นเลยตอนนี้ คือหน้าโคตรเจ๊กอะตอนนี้หน้าเจ๊กจัดอะ โอ้ย เครียด มีเวียนศีรษะใครเป็นลม ทำไมรู้สึกแบบ ไม่มีความสุขเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนเซิร์ฟที่2ละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะเจ็บแค่ไหน โอ้ยแม่ง โอ้ God Speed เชี่ย เอาดีๆ ไม่อยากไปต่อแล้วคือถ้าได้ God Speed เนี่ยคือผมไม่อยากไปต่อแล้วผมไม่รู้ว่าแบบ มันจะมาได้อีกไหมอะถึงขั้นเนี้ยพอเข้าใจใช่ปะ โห sniper เชี่ยดูแต่ละอันดิ เอาไงดีวะคือแบบ ใจอยากได้ unique เว้ยแต่แบบมันแม่งมาถึงแบบขั้น God Speed คือ God Speed นี่คือแบบมันเวอร์มากครับทุกคน โอ้ย งอมวะ หน้าเริ่มแห้งแล้วตอนนี้ นี่ God Speed 2ทีไปไซเบอร์ปุ๊บโอ้โห มาแต่ละอันแม่งสวยจัดอะ ผมว่าเซิร์ฟนี้น่าจะไม่ได้เราไปเซิร์ฟอื่นต่อ100 reroll ได้ God Speed มายังไม่ได้ buff ลุงเลยตอนนี้ ไอ้เหี้ยเป็นไปได้เหรอคุณ เราจะเกลือไปด้วยกันนะครับ ไม่อยากไปต่อเลยผมแบบแม่งได้ God Speed แล้วแบบมันทำให้ผมแบบ ไม่อยากกดต่อแล้วอะ แม่งหน้าแห้งจริง เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยดีเลยเหมือนแบบกดมาไม่ได้เลยนะ ลั่นหน่อยเว้ย เทป จะรั่ว ผมว่าเซิร์ฟนี้ไม่ลั่นแล้ววะ โอ้ยเจ็บ <laughs> 100 reroll แม่งเจ็บมากเลยอะ แต่ผมเหมือนนะผมตอนนี้คือผมเสียไปประมาณ 400-500 reroll แล้วมั้งคือยังไม่ได้ unique เลยแต่ตมาตอนแรกๆเนี่ยคือแบบอยู่ๆแม่งได้ unique แบบ ได้ง่ายมากอะ แต่ผมเข้าใจแล้วทำไมแบบถึงแบบมันยากขนาดนี้ตอนแรกเพื่อนบอกว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกพอแบบโดนจริงๆปุ๊บโหเย็ดแค่ แม่งแทบหอนอะ เดี๋ยวลองไป adapt ก่อนกัน ได้ adapt มาต้องใช้มันให้คุ้ม ตัวอะไรหายไปนะ เทพเบียว โอ้ยเทพเบียวเป็น God Speed แล้วไม่อยากไปต่อเลยรู้สึกว่ายังไงมันก็ไม่ได้พอเข้าใจใช่ปะ sniper buff ลุงจะไม่ออกจริงดิ คือตอนนี้ buff ลุงยังไม่ออกเลยอะ ดูดิไม่ออกเลยอะแบบไม่ออกแน่ๆ งอมว่ะ งอมจริงอะเนี่ย หน้าแห้งเลยเฮียเจอแบบนี้ไป อุ้ยเฮีย100 reroll buff ลุงเพิ่งออกคุยเอ้ยขอโทษครับพูดไม่พอเลย100 reroll แม่ง buff ลุงเพิ่งมา เฮีย หือคราวนี้มาเดือดเลย คือตอนนี้แบบคิดหนักละแบบจะไปต่อไงดีเนี่ย โลแม่งน้อยด้วยตอนนี้คือแบบไม่รู้จะไปต่อไงละ แต่ดวงมันกำลังมาเนาะผมว่าเราต้องยอมเสี่ยงไว้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊กโอ้โห เอาละฮะทุกคน วันนี้ก็ <laughs> โดนไปจุกๆเราได้อะไรมาบ้างขอดูดิ สิ่งที่ได้มาได้ซิด God Speed 1ตัวแล้วก็โงกุล God Speed 1ตัว แล้วก็ บูจอมันบู speed sniper ไม่ใช่ แล้วก็ไซเบอร์ เซเลบ แล้วก็ซาสึเกะ sniper โอ้ย ถือว่าเจ็บไหมคือ100 โลก็เจ็บอยู่นะแบบเจ็บเจ็บเจ็บนิดนึงเจ็บไม่เจ็บนิดแล้วก็เจ็บอะ เดี๋ยวเรามาดูครั้งหน้าดีกว่าครั้งนี้คือว่าเจ็บอยู่ ไม่รู้ว่าครั้งหน้าอีกเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมน่าจะเอาอีก100 โลเหมือนเดิมครับ มาดูกันว่าคราวหน้าเจ็บขนาดไหน ขอบคุณครับไว้เจอกัน